ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยสร้างได้ สิบสี่จุดสองเก้า เรียกว่าเท่ากันกับอาร์เซนอลเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยยิงประตูได้ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ จุดนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนิวคาสเซิลถึงจะยิงประตูได้น้อย แต่เขาก็มีเกมรุกที่อันตรายนะครับ สร้างโอกาสได้ค่อนข้างเยอะ ก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะต้องระวังนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel คลิปนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในวันเสาร์นี้ ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญมากๆนะครับ ซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยเพิ่งจะมีโปรแกรมลงเตะในฟุตบอลคาราบาวครับกลางสัปดาห์ด้วยกันทั้งคู่ โดยอาร์เซนอลเนี่ยสามารถบุกไปเอาชนะเบรสตันมาได้ สาม ประตูต่อศูนย์ ส่วนนิวคาสเซิลก็สามารถเอาชนะเชลซีได้ สอง ประตูต่อศูนย์ด้วยเช่นกัน ทั้งคู่ก็สามารถผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้นะครับ ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยจะเข้าไปพบกับคริสตัลพาเลซนะครับ โดยได้เล่นในบ้านที่เอมิเรตส์สเตเดียม ส่วนนิวคาสเซิลเองนะครับก็จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดซึ่งได้เล่นในบ้านด้วยเช่นกัน ส่วนคู่อื่นเนี่ยก็มีสเปอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำรอบนี้เลยนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายเนี่ยเป็นเซาท์แฮมป์ตันเจอกับลิเวอร์พูลในฟุตบอลคาราบาวครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยใครจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปกันบ้าง ส่วนในรายการพรีเมียร์ลีกเนี่ยอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่านี่จะเป็นเกมที่สำคัญมากๆโดยเฉพาะกับอาร์เซนอลถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้สองเกมนะครับอาร์เซนอลเนี่ยไม่ชนะใครเลย โดยเกมล่าสุดเนี่ยก็ทำได้แค่เสมอกับลิเวอร์พูลสองประตูต่อสองทั้งที่มีโอกาสจะเอาชนะได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มาพลาดในช่วงท้ายเกม ดังนั้นเกมนี้อาร์เซนอลจำเป็นต้องชนะนิวคาสเซิลให้ได้ ถ้าเกิดว่าอยากจะลุ้นแชมป์ต่อไปนะครับ พูดเลยว่าการที่คุณพลาดติดต่อกันสามเกมเนี่ยมันยากมากๆที่จะสามารถลุ้นแชมป์หรือว่าได้แชมป์ในช่วงบั้นปลายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลต้องเน้นมากๆ ซึ่งสภาพโดยรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลค่อนข้างดีขึ้น แล้วก็คิดว่ามีโอกาสสูงที่จะเอาชนะนิวคาสเซิลได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆไปไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แต่ก่อนจะไปชมเนื้อหาคลิปเนี่ยฝากเพื่อนๆคนไหนแวะเวียนนั้นเข้ามายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กันหน่อย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เพราะว่าการไลค์เนี่ยมันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิป แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วล่ะครับ ผมขอเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งเนี่ยเป็นนิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอล โดยคู่นี้เดี๋ยวเราก็จะมาเจาะลึกกัน ส่วนในเวลาสี่ทุ่มก็มีบรอนมัธเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ อิปสวิชเจอกับเลสเตอร์ ลิเวอร์พูลเจอกับไบรตัน นอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับเวสต์แฮม เซาท์แฮมป์ตันเจอกับเอเวอร์ตัน ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็มีวูฟเจอกับคริสตัลพาเลซ ส่วนในวันอาทิตย์เนี่ยเวลาสามทุ่มมีสเปอร์เจอกับแอสตันวิลล่า และในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับถือเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี ส่วนใน Monday Night เนี่ยก็มีฟูลแลมเจอกับเบรนท์ฟอร์ด ไปต่อกันที่ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับ ผ่านไปแล้ว เก้า เกมเนี่ยมีการเปลี่ยนหน้าแล้วนะครับ เมื่ออันดับหนึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ เก้า เกมเนี่ยมี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับสองเป็นลิเวอร์พูลนะครับ เก้า เกมมี ยี่สิบสอง คะแนน อันดับสามเป็นอาร์เซนอล เก้า เกมมี สิบแปด คะแนน อันดับสี่เป็นแอสตันวิลล่า เก้า เกมมี สิบแปด คะแนนด้วยเช่นกัน อันดับห้าเป็นเชลซีนะครับ เก้า เกมมี สิบเจ็ด คะแนน อันดับหกเนี่ยเป็นไบรตัน เก้า เกมมี สิบหก คะแนน อันดับเจ็ดเนี่ยเป็น นอตติงแฮม ฟอเรสต์ นะครับ เก้า เกมมี สิบหก คะแนนด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าเราดูตอนนี้นะครับ ตั้งแต่อันดับสาม อาร์เซนอลเนี่ยมี สิบแปด คะแนน อันดับเจ็ดอย่าง นอตติงแฮม ฟอเรสต์ เนี่ยมี สิบหก คะแนน ระยะห่างมันแค่ สอง คะแนนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเกมมันสามารถเปลี่ยนหน้าได้เลยนะครับ อย่างที่บอกว่าเกมนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆต่ออาร์เซนอล ซึ่งถ้าเราไปดูข้างบนกันบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลห่างกับลิเวอร์พูลไปแล้วถึง สี่ คะแนน และก็ห่างอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ห้า คะแนน เพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆ นอกจากคำว่าชนะนะครับ ก็มารอดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยอาร์เซนอลจะทำได้หรือเปล่า ก็ไปเข้าสู่ช่วงพรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเกมที่ สิบ ของซีซั่น นิวคาสเซิลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในวันเสาร์นี้เวลาทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ปัจจุบันนิวคาสเซิลอยู่อันดับ สิบสอง ของตาราง อาร์เซนอลอันดับสาม นิวคาสเซิลชนะ สาม เสมอ สาม และแพ้ไป สาม เกม ส่วนอาร์เซนอลชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง เกม ประตูเฉลี่ยต่อเกมที่ยิงได้นะครับ นิวคาสเซิล หนึ่ง ลูก ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย หนึ่งจุดแปดเก้า เสียประตูเฉลี่ยต่อเกมนะครับ นิวคาสเซิล หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ส่วนอาร์เซนอล หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ด้วยเช่นกัน ก็ถือว่าการเสียประตูเนี่ยเท่ากันเลย แต่ว่าประตูที่ยิงได้เนี่ยอาร์เซนอลเยอะกว่าเกือบเท่าตัว เก็บคลีนชีทนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยเก็บไปแล้ว สอง เกม ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย สาม เกม สร้างสรรค์โอกาสโดยเฉลี่ยต่อแมตช์นะครับ นิวคาสเซิลอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย สาม ครั้ง ก็โดยรวมนะครับ stat เนี่ยอาร์เซนอลยังดูดีกว่านิวคาสเซิลค่อนข้างเยอะ ไปต่อกันที่สถิติที่พบกันนะครับ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลเจอกันมาแล้วทั้งหมด ห้าสิบแปด เกม นิวคาสเซิลชนะ สิบสอง ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยชนะไปถึง สามสิบห้า เกม สิบสอง เกมของนิวคาสเซิลนะครับ แบ่งเป็นชนะในบ้าน แปด เกม และเกมเยือน สี่ เกม ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยชนะในบ้าน ยี่สิบสอง เกม และเกมเยือน สิบสาม เกม เสมอกันทั้งหมด สิบเอ็ด เกม ไปดูสถิติที่พบกัน หก เกมหลังสุดทุกรายการกันบ้างนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และอาร์เซนอลชนะ สาม ซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยเปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่ง ส่วนสถิติที่นับเฉพาะเล่นในบ้านของนิวคาสเซิล หก เกมหลังสุดนะครับ นิวคาสเซิลชนะ สอง เสมอ ศูนย์ และอาร์เซนอลเนี่ยชนะถึง สี่ เกม ก็อย่างที่ได้บอกนะครับว่า ช่วงหลังๆเนี่ยอาร์เซนอลเริ่มมีสถิติที่ดีขึ้น แต่ถ้าย้อนไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ เกมหนึ่งที่ถือว่าเป็นตราบาปของอาร์เซนอลมากๆ นั่นคือการบุกไปแพ้กับนิวคาสเซิล ซึ่งเกมนั้นเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะจำกันได้นะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยโดน วี เอ อาร์ ทำให้ผลเนี่ยมันแพ้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยถือเป็นเกมหนึ่งสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลที่รอคอยเลยนะครับในการล้างแค้นกับนิวคาสเซิล และก็การเจอกันของคู่นี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเจอกันเมื่อไหร่นะครับก็ทะลุเดือดทุกครั้ง เกมนี้เนี่ยผมก็คาดว่าน่าจะเป็นแบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง ไปต่อกันที่ฟอร์มการเล่นนะครับ หก เกมหลังสุดทุกรายการของนิวคาสเซิลเนี่ยชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ไป สอง เกม โดยเกมล่าสุดเนี่ยถือว่าโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีนะครับ ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไป สอง ประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลคาราบาวครับ ส่วนถ้าย้อนไปในลีกเกมล่าสุดนะครับ ก็บุกไปแพ้กับเชลซี สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนอาร์เซนอลนะครับ หก เกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง เกม โดยเกมล่าสุดเนี่ยก็บุกไปเอาชนะเบรสตัน สาม ประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลคาราบาวคัพด้วยเช่นกัน ส่วนย้อนไปในลีกเกมล่าสุดนะครับ ก็เปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับลิเวอร์พูลไป สอง ประตูต่อสอง ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยมีเกมกลางสัปดาห์เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรออยู่นะครับ แล้วก็ถือเป็นเกมหนักด้วยด้วยการไปเยือนอินเตอร์มิลาน ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยเขาไม่มีเกมกลางสัปดาห์นะครับ จะเตะอีกทีนึงก็คือสุดสัปดาห์นู่นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลก็อาจจะต้องคำนึงถึงเกมต่อไปในกลางสัปดาห์ด้วย ไปต่อกันที่สภาพทีมล่าสุดนะครับ ฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยคาดว่ามีนักเตะ สี่ คนที่จะไม่ได้ลงแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวสำคัญอย่างสเวนบอสแมน คีแรนคริปเปีย และคาลัมวิลสันเนี่ยไม่น่าจะได้ลงในเกมนี้ ส่วนแอนโทนีคอร์ดอนนะครับที่ถือเป็นนักเตะสำคัญมากๆของเขาอีกหนึ่งคนเนี่ยอาจจะต้องเช็คฟิต แต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสสูงที่จะได้ลงในเกมนี้นะครับ ก็มารอดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน ส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับก็ถือว่าเริ่มมีข่าวดีขึ้นมานะครับ เรามาอัปเดตนักเตะที่ไม่น่าจะได้ลงในเกมนี้ก่อนแล้วกัน เริ่มที่มาร์ตินโอเดการ์ดนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ เมื่อโอเดการ์ดเนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้ว แต่เกมนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเร็วเกินไปที่จะได้ลงนะ โอเดการ์ดเนี่ยอาจจะได้ลุ้นนะครับในเกมที่บุกไปเยือนอินเตอร์มิลานในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ตรงนั้นก็เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ส่วนในเกมนี้เนี่ยคิดว่าโอกาสยากมากที่จะได้ลง ส่วนคนอื่นนะครับอย่างคิวแลนเชนนี่ก็เริ่มกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะพร้อมในเกมนี้ ส่วนริคาโดคาราฟิโอลี่เนี่ยล่าสุดก็เป็นมิเกลเตต้าพูดเองนะครับว่าอาจจะต้องพักถึง สองถึงสาม สัปดาห์ ก็ไม่น่าจะพร้อมในเกมนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะที่คาดว่าไม่ได้ลงแน่นอนนะครับ ก็มีมาร์ตินโอเดกา คิวแลนเชนนี่ คาราฟิโอลี่ แล้วก็โทมิยาสุด้วย ส่วนกาเบรียลมากาเยสนะครับอาจจะต้องเช็คฟิต แต่ล่าสุดที่ผมได้เช็คข่าวมานะครับ มากาเยสเนี่ยจริงๆเขามีสภาพร่างกายที่พร้อมลงในเกมเจอกับเบรสตันด้วยซ้ำ แต่ว่ามิเกลเตต้าเนี่ยก็เลือกในการ rotation นะครับพักไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงที่จะลงสนามในเกมนี้ได้ ก็ขอให้สามารถลงได้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดลงได้เนี่ยพูดได้เลยว่ากองหลังของอาร์เซนอลก็จะกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิม ไปต่อกันที่ top player ของทั้งสองทีมนะครับ ฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยคนที่ได้เรตติ้งเยอะที่สุดคือแอนโทนีคอร์ดอนนะครับ เจ็ด จุดศูนย์ศูนย์ อันดับสองเป็นนิกโป๊ก หกจุดเก้าห้า แล้วก็บรูโน่กิมาเลสนะครับ หกจุดแปดหก ส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับ คนที่ได้เรตติ้งเยอะที่สุดแน่นอนเป็นบุกโยซาก้า แปดจุดหนึ่งสาม ถือว่าสูงมากนะครับ คายฮาแวร์ต เจ็ดจุดสองสอง แล้วก็เป็นโทมัสปาเต้ หกจุดเก้าหก ประตูที่ยิงได้เยอะที่สุดนะครับ ฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นฮาวิบรานนะ สาม ลูก อีซัก สอง ลูกนะครับ กอร์ดอน สอง ลูก ส่วนฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยเป็นคายฮาแวร์ตนะครับ สี่ ลูก ซาก้า สาม ลูก และทอสซา สอง ลูก แอสซิสต์นะครับ ฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นเมอร์ฟี่ สอง ลูก อีซัก หนึ่ง ลูก แล้วก็อาวิบาน หนึ่ง ลูก ส่วนฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยเป็นบุกโยซาก้าถึง เจ็ด ลูกไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาร์ตี้ สอง ลูก และเบนไวท์ หนึ่ง ลูก ซึ่งถ้าดูจากรายชื่อตรงนี้นะครับ ฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยก็อยู่กันพร้อมนะ ทางบุกโยซาก้า คายฮาแวร์ต และโทมัสปาเต หรือแม้แต่ทอสซา ส่วนฝั่งนิวคาสเซิลนะครับ อาจจะต้องลุ้นแอนโทนีคอร์ดอนสักหน่อย แต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสสูงที่จะฟิตทันนะ ก็มาเราดูอีกครั้งหนึ่ง ก็ไปต่อกันที่ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นที่คาดเลยแล้วกันนะครับ ขอยกมาจากวูสกอร์ก่อน ฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยคาดว่ามาในระบบ สี่สามสาม มีนิกโป๊กเป็นผู้รักษาประตู เซนเตอร์ สอง คนเป็นแดนเบิร์นกับฟราเบนแชร์ แบ็กซ้ายเป็นฮอล แบ็กขวาเป็นลิฟราเมนโต ตรงกลางนะครับก็มีโจลินตัน บูโน่กิมาเลส โตนาลี ส่วนข้างหน้าก็มีอาริบาล อเล็กซานเดอร์ อีซัก และก็จาคอบเมอร์ฟี่ ถือว่าโดยรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดเต็มมากๆนะครับ มีลุ้นแค่แอนโทนีคอร์ดอนเท่านั้นว่าจะได้ลงในเกมนี้หรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาวิบานก็ถือว่าเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆของเขาในตอนนี้ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับบูสกอร์ก็คาดว่ามาในระบบ สี่สามสาม เช่นเดิม มีดาวิดลายาเป็นผู้รักษาประตูเซนเตอร์เนี่ยจะได้วิลเลียมซาลิบากลับมาในเกมนี้นะครับ ยืนคู่กับยาคุบกิวีออร์ แบ็คขวาเป็นเบนไวท์ แบ็คซ้ายเป็นยอเรียนชิมเบอร์ ตรงกลางมีโทมัสปาเต มิเกลมิริโน และเดแคนไลท์ ส่วนข้างหน้ามีบุกโยซาก้า คายฮาแวร์ต และกาเบรียลมาติเนลลี่ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสสูงที่กาเบรียลมากาเยสจะได้ลงในเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาพร้อมเนี่ยคิดว่ายังไงก็น่าจะได้ลงแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมายืนจับคู่กับวิลเลียมซาลิบาเช่นเดิม แบ็คขวาก็น่าจะเป็นเบนไวท์นะครับ แบ็คซ้ายเนี่ยเป็นโยเรียนทิมเบอร์ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเราก็มีปริศนาเล็กน้อยนะครับ สำหรับเบนไวท์เนี่ยเขาจะพร้อมในเกมนี้หรือเปล่า ในเกมกลางสัปดาห์เนี่ยเขาไม่มีชื่อเลย แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เกมนี้เนี่ยน่าจะพร้อมลง ส่วนตรงกลางนะครับ ผมอยากจะให้เป็นโทมัสปาเตกับเดแคนไลท์ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันคือชุดเดิมที่อาร์เซนอลเนี่ยใช้ในช่วงต้นซีซั่นนะครับ ตอนที่มาร์ตินโอเดกาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะให้กลับไปใช้ชุดเดิมดูนะครับ มีเลนโดทอสซาเนี่ยเล่นเป็นหน้าคู่กับคายอาแวตส่วนข้างหลังนะครับ ถ้าเกิดว่ากาเบรียลมากาเยสเนี่ยไม่พร้อมจริงๆ มันก็มีโอกาสสูงนะที่จะเป็นโยเลียนทิมเบอร์ลงสนามได้นะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยชินเชนโก้ก็หายอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วนะ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นชินเชนโก้นะครับ หรือว่าถ้าสุดท้ายเนี่ย มิเกลเตต้าเลือกที่จะใช้ยาคุบกิวิออจริงๆเนี่ยมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยกิวิออก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะได้ลงต่อเนื่องนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าขุมกำลังของอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นมาเยอะมากนะครับเราเนี่ยเจอเกมที่เราต้องปวดหัวในการจัดตัวในเกมเจอกับลิเวอร์พูลไปแล้วเกมนี้เนี่ยผมคิดว่าขุมกำลังเนี่ยมันดีขึ้นมิเกลเตต้าก็น่าจะมีตัวเลือกมากขึ้นนะครับไม่น่าจะปวดหัวขนาดนี้โดยรวมเนี่ยผมก็คิดว่าแล้วแต่มิเกลเตต้าเลยละกันนะครับว่าเขาเนี่ยจะจัดทัพยังไงเพราะว่าทรัพยากรในมือตอนนี้เนี่ยค่อนข้างดีก็มารอดูอีกทีนึงนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยสิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นจะออกมาเป็นแบบไหนไปต่อกันที่ stat อื่นๆกันบ้างนะครับขอเริ่มที่เกมรุกก่อนแล้วกันอาร์เซนอลเนี่ยยิงไปแล้วในพรีเมียร์ลีกนะครับสิบเจ็ดลูกส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยยิงได้แค่เก้าลูกเท่านั้นแต่ว่าจุดหนึ่งที่น่าสังเกตนะครับนั่นคือค่า เอ็กซ์ จี อาร์เซนอลเนี่ยสร้างค่า เอ็กซ์ จี ได้ สิบสี่จุดหกเก้า นะครับแต่ว่ายิงได้สิบเก้าลูกส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยสร้างได้ สิบสี่จุดสองเก้า เรียกว่าเท่ากันกับอาร์เซนอลเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยยิงประตูได้ไม่ค่อยคมเท่าไหร่จุดนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนิวคาสเซิลถึงจะยิงประตูได้น้อยแต่เขาก็มีเกมรุกที่อันตรายนะครับสร้างโอกาสได้ค่อนข้างเยอะก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะต้องระวังนะครับส่วนในเรื่อง set piece นะครับอาร์เซนอลเนี่ยได้ประตูจากลูก set piece ไปแล้วสี่ลูกนิวคาสเซิลเนี่ยได้แค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะครับแต่ว่าโอกาสที่สร้างสรรค์ได้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยสร้างได้สามสิบแปดครั้งคิดเป็นค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยสร้างได้เยอะกว่าอาร์เซนอลอีกนะครับสี่สิบเอ็ดครั้งแต่ค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยคิดได้แค่ สองจุดแปดสี่ เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าการเล่น set piece เนี่ยอาร์เซนอลก็ยังดูอันตรายมากกว่านะครับโอกาสแต่ละครั้งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจะแจ้งนะครับมันก็เลยมีค่า เอ็กซ์ จี ที่สูงกว่าส่วนในเรื่องของการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษนะครับอาร์เซนอลเนี่ยสัมผัสบอลไปแล้วถึงสามร้อยสี่สิบห้าครั้งส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยแค่สองร้อยสี่สิบครั้งเท่านั้นโดยรวมนะครับในเรื่องของเกมรุกเนี่ยมันชัดเจนมากว่าอาร์เซนอลเนี่ยดูดีกว่านิวคาสเซิลแบบเกือบทุกทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น open play เองหรือว่า set piece เองก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับอาร์เซนอลในการเจาะประตูคู่แข่งส่วนในเรื่องของเกมรับกันบ้างนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเสียประตูสิบลูกเท่ากันกับนิวคาสเซิลเลยนะครับค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยอาร์เซนอลปล่อยให้คู่แข่งสร้างได้สิบลูกนะครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ย สิบสามจุดหนึ่งสอง นั่นแสดงให้เห็นนะครับว่านิกโป๊กเนี่ยเขาก็สามารถเซฟได้เยอะเหมือนกันนะจริงๆเนี่ยต้องเสียถึงสิบสามลูกแต่ว่าเสียไปแค่สิบลูกเท่านั้นจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่อาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสต้องยิงให้ได้ส่วนในเรื่องของ set piece นะครับเกมรับเนี่ยอาร์เซนอลก็เสียไปถึงสี่ลูกนะครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยหนึ่งลูกจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะต้องระวังนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเสียให้กับลิเวอร์พูลไปนะในเรื่องของการเล่นลูกเตะมุมก็อาจจะต้องปรับปรุงหน่อยนะครับในเรื่องของเกมรับเกมรุกเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วมันค่อนข้างดีอยู่แล้วก็ถ้ามัน balance กันได้เนี่ยมันจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยดูแข็งแกร่งขึ้นส่วนในเรื่องของการครองบอลนะครับอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากนะค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบแปดจ จุดหกสี่ สำหรับอาร์เซนอลนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ย สี่สิบเก้าจุดสี่เจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ถือว่าไม่ใช่เป็นทีมที่ครองบอลเยอะนะครับ แต่ว่าการเข้าทำเนี่ยก็ดูอันตรายด้วยกันทั้งคู่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลและสถิติต่างๆ ต่อไปขอไปพูดถึงการวิเคราะห์กันบ้าง ผมขอเริ่มที่นิวคาสเซิลก่อนนะครับ ต้องบอกว่าซีซั่นนี้เนี่ยนิวคาสเซิลดูไม่ได้อันตรายเหมือนเดิมนะครับ ในสายตาเนี่ยผมรู้สึกว่าวิธีการเล่นของนิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะดู drop ลงไปเมื่อซีซั่นก่อนนะครับ แต่ว่าการที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยพูดได้เลยว่านี่จะเป็นเกมที่มีความมันระดับ ห้า ดาวแน่นอน ถ้าย้อนไปนะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วอย่างได้บอกไปว่าอาร์เซนอลเนี่ยเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับนิวคาสเซิลนะด้วยการแพ้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ซึ่งเกมนั้นเนี่ยอาร์เซนอลเสียประตูด้วยการคอรหามากๆนะครับจาก วี เอ อาร์ ทั้งการที่ลูกออกไปแล้วหรือว่าการฟาวล์ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยอาร์เซนอลก็สามารถแก้แค้นได้ในบ้าน สี่ ประตูต่อหนึ่ง เกมนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสกลับมาเยือนที่นี่ ซึ่งเคยมีความหลังด้วยกันนะ ผมเชื่อว่านักเตะหลายคนเนี่ยน่าจะเก็บความแค้นนี้ไว้ แล้วก็น่าจะระบายในเกมนี้ ซึ่งพูดตรงๆว่าปีนี้นะครับวิธีการเล่นของนิวคาสเซิลเนี่ยก็ไม่ได้ดูอันตรายเหมือนเดิมนะ แต่จุดหนึ่งที่จะต้องระวังมากๆ นั่นคือกองหน้าของเขานะครับ อย่างอีซักเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สามารถใช้โอกาสไม่เปลือง แล้วก็สร้างสรรค์โอกาสด้วยตัวเองได้นะครับ ถือว่าเป็นนักเตะที่มีความอันตรายมากๆ ถ้าปล่อยให้บรูโน่กิมมาไลแล้วก็อเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยได้เล่นร่วมกันเมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเสียประตูได้ ส่วนอาวิบานนะครับในปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีที่เขาฟอร์มร้อนแรงมาก ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะต้องระวังให้ดีนะครับ โดยรวมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดอาร์เซนอลสามารถปิดบรูโน่กิมมาไลได้นะครับ ปิดอเล็กซานเดอร์อีซักได้ หรือว่าอาวิบานได้ แล้วก็แอนโทนีคอร์ดอนนะครับอาจจะต้องลุ้นหน่อยว่าจะได้ลงหรือเปล่า ถ้าปิดตัวหลักของเขาได้เนี่ยผมคิดว่าอาร์เซนอลมีโอกาสสูงที่จะชนะได้นะ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับพูดได้เลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญมากๆ ไม่ว่ายังไงเนี่ยก็ต้องเอาชนะให้ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลไม่ชนะใครติดต่อกันมาแล้ว สอง เกมในลีก และเกมล่าสุดเนี่ยก็ทำได้แค่เสมอกับลิเวอร์พูลด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ายังไงเกมนี้ก็ต้องชนะนะครับ ถ้าคุณอยากจะเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์หรือว่าจะคว้าแชมป์ได้ มันไม่อนุญาตให้ทีมที่คว้าแชมป์เนี่ยพลาดติดต่อกัน สาม เกมนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าไม่ชนะอีกเนี่ยพูดเลยว่าลำบากแน่นอนในการลุ้นแชมป์ เผลอๆเนี่ยอาจจะโดนแซงนะครับขึ้นไปแล้วก็อาจจะต้องกลับมาลุ้น top four แทนก็เป็นได้นะครับ อย่างที่บอกว่าเกมนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆ พูดตรงๆว่านิวคาสเซิลเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ และแน่นอนว่าเมื่อปีก่อนเนี่ยอาร์เซนอลเคยมีประสบการณ์ไม่ดีที่สนามแห่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการบุกมาเอาชนะนิวคาสเซิลเนี่ยมันน่าจะทำให้นักเตะเนี่ยเรียกความมั่นใจได้ ก็ขอให้ชนะแล้วกันนะครับ โดยรวมเนี่ยผมถือว่าสภาพทีมเนี่ยดูดีขึ้นกว่าหลายๆเกมที่ผ่านมานะครับ มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยมีทางเลือกมากขึ้น แล้วก็นักเตะหลายคนก็เริ่มโชว์ฟอร์มได้ดีนะ อย่างเอ็นวาเนลี่เกมที่แล้วก็ทำได้ดีนะครับ คายฮาแวร์ตก็กลับมายิงประตูได้ รวมถึงกาเบรียลเชซุสก็สามารถยิงประตูได้นะครับ โอ้โห ย้อนไปตั้งแต่เดือนมกราเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลือกหลายๆคนนะครับ นักเตะของอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างพร้อมกว่านิวคาสเซิล ก็มารอดูนะว่าสุดท้ายเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าจะจัดทัพยังไง ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าอาร์เซนอลมีศักยภาพแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่านะ คิดว่ามันอาจจะเป็นเกมที่ยาก แต่ว่าสุดท้ายอาร์เซนอลจะเอาชนะได้นะครับ แน่นอนว่ามาเยือนที่สนามแห่งนี้เนี่ยมันไม่เคยง่ายแล้วก็มันดุเดือดทุกครั้ง แต่เกมนี้เนี่ยมันไม่มีทางเลือกกับอาร์เซนอลจริงๆ ไม่ว่ายังไงก็ต้องเอาชนะให้ได้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปต่อกันที่สกอร์ที่คาดของวูสกอร์เนี่ยให้อาร์เซนอลบุกมาเอาชนะ สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าอาร์เซนอลจะชนะได้นะครับ ก็ให้อาร์เซนอลชนะ สองประตูต่อหนึ่ง ตามวูสกอร์ด้วยแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ